สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Solo Station ผมกลับมาแล้วนะครับท่านลอร์ด หลังจากที่หายไปเป็นเดือนนะครับผมด้วยคลิปนี้เนี่ยผมก็กลับมาแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยมาบอกเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องที่คนดูเขาก็ถามกันมาเยอะแยะนะครับผม ซึ่งเรื่องแรกเลยที่ผมก็กะจะทำนานแล้วก็ไม่ได้ทำสักที ก็เลยถือโอกาสนี้ขอทำเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือโหลดเกมอย่างไรเนี่ยครับผมก็มีคนถามมาถึงแม้ผมจะตอบไปบ้างแล้วก็ตามมานะ แต่ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนให้เลยกันนะครับผมโอเค ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็เพื่อความสมจริงนะครับ แล้วก็ความใกล้เคียงกับในโทรศัพท์ของคุณให้มากที่สุดนะครับผมก็ขออนุญาตใช้ Emulator นะครับผม ส่วนใครที่อยากจะเล่น Emulator เหมือนผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดแอปไว้ข้างล่างให้นะครับผม แล้วก็สามารถเลือกดูเนื้อหาเนี่ยข้างล่างได้ทุกเมื่อนะครับผม โอเค อันดับแรกเนี่ย ก็ ให้เราทำการเลือกเบราว์เซอร์เนี่ยที่คุณมีก่อนนะครับผม แต่ผมแนะนำว่าให้เป็นเบราว์เซอร์ที่มากับเครื่องของคุณเองเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น Chrome ตามปกติไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ก็วิธีการที่จะโหลดเกมในแบบที่ผมแคสนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ให้พิมพ์คำว่า nutaku นะครับ ผมก็ตามนี้ได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาที่อันแรกได้เลยนะครับ หากว่า เข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะถามว่าคุณเนี่ยอายุ 18 ปีขึ้นไปหรือเปล่านะครับผมก็ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผม นี่มาที่ 3 จุดนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาที่ Install Android Store นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวระบบเนี่ยมันก็จะเริ่มทำการ install ให้นะครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ยก็แล้วแต่เครื่องเนี่ยมันก็จะ มีแจ้งเตือนหรือเปล่านะไม่ทราบนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ ให้ไปที่ตัวจัดการไฟล์ แล้วก็ลองดูพวกดาวน์โหลดนี่ พอมีอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็กดคลิกไปเลยแล้วระบบเนี่ยมันจะต้องการ อะไรล่ะต้องการถามเราก็กดติดตั้งตามปกติไปนะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แอป nutaku อันนี้เนี่ยก็จะ ขึ้นมาอยู่ที่เดสก์ท็อปเครื่องของคุณนะครับผม ก็ จากนั้นน่ะคุณก็เข้าไปเลยนะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยคุณจะต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้าไปได้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้านี้ถามก็คือแล้วแต่นะครับว่าจะให้แอปเนี่ยมันมีการแจ้งเตือนอะไรหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมขอไม่เอานะครับผม เพียงแค่นี้คุณก็สามารถที่จะ มามองหาเกมต่างๆเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นการหาหมวดเกมนะครับผม อันนี้ก็คือเริ่มจากใหม่สุด อันนี้ก็คือฮิตสุด ส่วนอันนี้ก็คือ A ถึง Z นะครับผม ก็เรียงๆกันไปนะครับผม เพียงแค่คุณเลือกเกมที่ต้องการคุณสามารถกดเข้าไปดูได้แต่ผมไม่กดนะครับ เพราะว่าภาพ 18 บวกเต็มๆเลยนะครับผม พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะสามารถดูข้อมูลเกมแล้วก็กดดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดแล้วเนี่ย ก็จะเป็นขั้นตอนคล้ายๆตะกี้ก็คือถามหาก่อนนะครับผม ก็กดติดตั้งไปตามปกติ เพียงเท่านี้เนี่ยคุณก็สามารถเล่นเกมในnutakuเกมไหนๆที่ผมเคย cast เอาไว้ได้แล้วนะครับผม โอเค ส่วนถ้าหากว่ามันมีปัญหาใดๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาบอกต่อจากนี้นะครับผม โอเค กลับไปที่ตะกี้ต่อครับ สิ่งที่ควรทำเมื่อต้องการโหลดเกม 18 บวก การโหลดเกม 18 บวกเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับเกมปกติทั่วๆไปนะครับผม ซึ่ง มันจะมีปัญหาต่างๆเนี่ยตามมาได้ภายหลังโดยที่คุณเนี่ยอาจจะไม่ทราบสาเหตุหรือไม่ทราบที่มานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการแก้ปัญหารวมถึงสาเหตุต่างๆในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผม ปิดสแกนไวรัสหรือ Firewall นะครับ เนื่องจากว่าคือมันไม่ใช่เกมที่มีการดูแลหรือมีการ maintenance น่ะ ใช้รวมๆคำนี้นะว่า maintenance น่ะนะ อย่างต่อเนื่องหรืออย่างทั่วถึงเนี่ย ซึ่งมันจะทำให้ระหว่างการดาวน์โหลดหรือการ install เนี่ย มันอาจจะมี ปัญหาหรืออาจจะถูกขัดจังหวะได้ ประมาณว่าก็คือโปรแกรม Antivirus หรือ Firewall เนี่ย มันอาจจะบล็อกไฟล์บางไฟล์ที่อาจจะเป็นไฟล์สำคัญสำคัญเนี่ย ที่ทำให้กระบวนการนั้นน่ะเสร็จสมบูรณ์ได้นะครับผม ตรวจสอบ memory ของตัวเองเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่า เกม ตามข้างต้นนั่นแหละครับก็คือ มันไม่ได้มีการดูแลเนี่ยอย่างทั่วถึงเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบว่าโหลดอยู่ใช่ไหมหรืออัปเดตอยู่เนี่ยอาจจะทำให้ค้างหรืออาจจะไม่มีการแจ้งเตือนก็ได้นะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางเกมเนี่ยอาจจะมีแจ้งเตือนนะว่าเมมไม่พอครับผมเพื่อ หลีกเลี่ยงการที่จะเกมเนี่ย crash เนี่ยครับผมหรือเกมเด้งออกเนี่ยก็ควรที่จะต้อง ดูเมมเกมให้พอด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยคือเสริมนะครับผมก็คือควรมีสภาพแวดล้อมหรือปัจจัยที่เอื้ออำนวยให้มากพอในที่นี้เนี่ยก็คืออย่างแรกๆเนี่ยก็คือ เน็ตนะครับก็คือคุณต้องคิดว่ามันต้องมีเน็ตเนี่ยที่แรงมากๆเลยครับที่แรงพอที่จะทำให้คุณมั่นใจว่าแรงจริงๆเนี่ยที่จะทำการโหลดติดตั้งหรืออัปเดตเกมเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบว่าดาวน์โหลดไฟล์ล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือเผื่อเอาไว้เฉยๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือระหว่างเกมมันกำลังอัปเดตเนี่ยอย่าปิดเกมกลางคันนะครับเพราะมันอาจจะทำให้ไฟล์เกมที่มันกำลังอัปเดตอยู่เนี่ยเสียได้นะครับผม อันนี้ผมแถมให้นะครับผมก็คือ ควรที่จะมีโทรศัพท์เนี่ยที่เครื่องแรงจริงๆอะนะหรือแรงมากพอครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ทำให้เกมเนี่ยมันอืดหนืดหน่วงหรือแหลกนะครับผม แล้วก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกมเนี่ยเด้งออกด้วยแล้วก็จะทำให้เกมเนี่ย คือไว้รองรับเกมภาพสวยๆด้วยนะผมอาจจะพูดติดๆขัดๆผิดๆบ้างนะครับแต่ก็สามารถยึดจากที่เห็นตรงนี้เป็นหลักได้นะครับแต่ถ้าหากว่า ผมพิมพ์ไม่ค่อยเข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เสริมให้นะครับผมสำหรับคนที่เล่นแล้วไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับผม เกมภาพกระตุกอืดช้าหน่วงหรือที่เรียกกันว่าก็คือแหลกหรือ FPS ตกบางคนก็จะเรียกว่า frame rate นะจะเกิดจาก CPU หรือการ์ดจอก็แล้วแต่นะครับผมทำงานหนักเกินไป ซึ่งก็คือมันถึงขีดจำกัดของมันแล้วอะนะ เลยทำให้ภาพที่เห็นออกมาเนี่ยมันช้าลง และในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือคุณจะสังเกตว่าโทรศัพท์คุณน่ะอาจจะทำให้มันร้อนก็ได้นะครับผม วิธีแก้ก็คือพยายามปรับภาพเนี่ยให้มันต่ำๆเข้าไว้อะหรืออาจจะใช้แอปอันไหนที่ช่วยบูตเครื่องของคุณน่ะก็ได้นะครับผม เกมเด้งออกหรือที่เรียกว่า crash ก็คือมันจะหนักกว่าคำว่า lag หรือหน่วงเนี่ยแหละ crash หมายถึงก็คือ โทรศัพท์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำงานมันต่อได้ พอมันทำงานต่อไม่ได้เนี่ยระบบที่เป็นส่วนของโทรศัพท์เนี่ยมันจึงทำการปิดหรือชัตดาวน์เนี่ย เกมนั้นน่ะทิ้งไปเลย ซึ่งการที่ทำให้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ เครื่องเนี่ยมัน มีสภาพการใช้งานน่ะที่แย่ลงนะครับ ก็คือมันอาจจะไม่ได้กระทบแค่การเล่นเกม มันอาจจะกระทบถึงอย่างอื่นด้วยนะครับ วิธีแก้ก็เพื่อเป็นการถนอมเครื่องอะนะ ซึ่งใครที่เล่นnutakuเนี่ยจะรู้กันดีว่าจะมีให้เล่นน่ะในบนเว็บด้วยนะครับ ก็เล่นในเว็บแทนไปก่อนก็ได้นะครับผม ส่วนถ้าหากว่าเกมไหนเนี่ย มัน มีแค่เฉพาะใน Android หรือในโทรศัพท์จริงๆเนี่ยก็ สามารถไปเล่นใน Emulator ก็ได้นะครับ ถ้าอยากเล่นจริงๆในคอมมันนะ ซึ่งลิงก์ก็ตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเกมนะที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมด แล้วก็จากข้อมูลทั้งหมดนะครับผมที่ผมได้รวบรวมมานะครับ ก็เนี่ย มาจิกามิเนี่ยก็ถือว่ากินเมมไปเยอะพอสมควรเลย แล้วแถมก็ยังกินแบตด้วย อันนี้คือหลังอัปเดตใหญ่อะนะ ส่วน King of King เกมที่มียอดวิวเยอะสุดนะในบรรดาทุกคลิปที่ผมเคยแคสก็ ถือว่าก็กินพื้นที่เยอะนะ แต่จำไม่ได้อะว่าเท่าไหร่แล้ว lag ก็คือยิ่งอัปเดตไปก็คือยิ่ง lag นะ แล้วก็ทำให้ crash ได้ด้วย ซึ่งหลังจากอัปเดตใหม่นี่คือ crash หนักๆเลย คือเล่นแป๊บเดียวก็ crash เลยอะ ซึ่ง การที่เกม crash เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า lag หน่วงมากๆอะนะ มันไม่จำเป็นบางทีก็อาจจะแบบอยู่ดีๆก็ crash ไปเลยก็ได้อะนะ ส่วนเกมนี้ผมยังไม่ได้ cast แต่ผมเคยเล่นอยู่แป๊บหนึ่งอะนะ ผมขอไม่เรียกชื่อเกมดีกว่า เพราะกลัวจะโดน YouTube เล่นงานนะ ก็ ถือว่ามันดีอะนะ แต่ว่าก็แหลกอยู่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อย่าเล่นต่อหน้าผู้ใหญ่ อย่าช่วยตัวเองมากเกินไป ชอบแบบนี้มันไม่ผิด เรียนรู้อีกสักนิดชีวิตจะดีขึ้นอีกเยอะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Solo Station นะครับผม
哎呀呀！
โอเค ถ้าหากว่ามี อะไรตกหล่นลงไปนะครับ หรือคุณยังสงสัยอะไรอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาถามผมได้นะครับ ผมจะรีบตอบทันทีที่ผมสะดวกนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ